สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือสภาพของกล่องพัสดุนะคะที่ยังค้างอยู่ใน warehouse หรือว่าโกดังหนึ่งใน ของไปรษณีย์ในอเมริกา ที่แต่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยคืออะไร เพราะว่า อยากให้เห็นว่าตอนนี้นะคะ ธุรกิจการ ส่งของขายของออนไลน์เนี่ยบ้านเราจะเข้าใจว่าขายของออนไลน์เนาะแต่ที่ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า e-commerce เนี่ยนะคะ มันโตมากเลย ปีนี้โตมากเลย เพราะว่าเนื่องจากโควิดนะคะ โควิดเนี่ยทำให้นักธุรกิจหลายคน หรือว่าแม้กระทั่งคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆเนี่ยนะคะ รวย ขึ้นมา เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ เพราะว่า โควิดเนี่ยเนาะคนออกไปไหนไม่ได้ แล้วพฤติกรรมการช็อปของคนก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ คนที่มีหน้าร้านมีห้างร้านอะไรพวกนี้ก็ต้องแบบปิดร้านไป แล้วก็ กลับมาทำอะไรพวกออนไลน์แทนนะคะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีสำหรับ สำหรับคนที่ แบบว่าจะมี ทุนน้อยที่ไม่ต้องไปเปิดหน้าร้านอย่างเงี้ยแล้วเนาะที่แต้มเอามาเล่าก็เพราะว่า หลายคนอาจจะคิดว่าเออถ้าจะขายของตอนออนไลน์ในช่วงเนี้ย หลังจากนี้ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันจะดีไหมจะทันไหม สำหรับแต้มแล้วนะคะแต่ว่าคือแต้มเองก็เสพข้อมูลความรู้แล้วก็เห็น เห็นการ เขาเรียกว่าอะไรเห็นดำเนินการต่างๆเห็นการ อยู่ในสังคมออนไลน์เนี่ยมามานานแล้วก็ตัวเองก็ช็อปออนไลน์ด้วยตัวเองก็เคยขายออนไลน์ด้วยนะคะ ว่ายังเป็นไปได้ไหมยังเป็นไปได้นะคะที่ใครจะแบบจะขายของออนไลน์แต่ว่ามันอาจจะ ถามว่าจะยากหรือง่ายกว่าแต่เกินนะมันมีทั้งเรื่องของว่าง่ายไหม อาจจะมันคือง่ายขึ้นเพราะคนเริ่มชินคนชินกับการช้อปปิ้งออนไลน์แล้วอาจจะยากตรงที่ว่าเราอาจจะมี ของหลายหลายอย่างขึ้นทีนี้พอเราจะมี คนขายของหลายอย่างขึ้นเนี่ย สิ่งที่แต้มอยากจะให้โฟกัสหรือว่าให้คิดแนะนำไปเลยคือเราพยายามเจาะกลุ่มเฉพาะหรือภาษาทางการตลาดเขาเรียกว่า niche เนี่ยนะคะ เฉพาะว่าเราจะแก้ปัญหาให้ใครเราจะขาย ให้ใครไม่ได้ขายอะไรก่อนสมมติว่า แต้มชอบการจัดบ้านการแต่งบ้านอย่างเงี้ยเราอาจจะไปชอบไปแก้ปัญหาให้คนที่เขา ชอบแต่งบ้านจัดบ้านสมมติว่าสินค้าอะไรมันหาไม่ได้ ในในท้องตลาดมันหายากแล้วก็จะไปหาของแต่งบ้าน มาจากพื้นที่เราเราต้องดูข้อมูลหลายๆที่มาดูนะคะแต่ที่ที่ง่ายๆที่แต่ให้ดูในประเทศไทยก็คือ Shopee ใช่ไหมแต่ว่าในในอเมริกาแล้วก็ดูของ Amazon เขาสามารถเข้าไปดูได้ว่า best seller Amazon best seller นะมีอะไรบ้างนะคะเราเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเราก็เจาะกลุ่มของกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันไม่ work เราก็ค่อยเปลี่ยนไปกลุ่มใหม่ แต่ว่าโอกาสมีที่มันจะโตนะมีแน่นอน ปีหน้าต่อไปก็ยังจะโต เพราะว่าคนขายเยอะแต่คนที่ ช้อปปิ้งก็เยอะมากขึ้น คนบางคนก็ช้อปปิ้งเพื่อบำบัดความทุกข์ความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ใช่ว่าเออเงินมันฝืดเคือง มันมันอาจจะฝืดเคืองสำหรับคนที่อยู่ ในหน้าร้าน แต่คนที่ช็อปออนไลน์เนี่ยโอ้โหกระกระฉูดเลยนะ อย่างพวกแต้มนี่ก็ไม่ได้ออกไปไปไหนเนาะก็ช็อปออนไลน์กันตลอด แล้วของคนไทยก็ช็อปออนไลน์กันเก่งมาก แต่ว่ามันก็ยังมีช่องทางอยู่นะคะ แต่เองก็ ก็ plan ไว้แล้วตอนแรกตอนแรกคือว่ากะว่าจะไม่แบบคือตัวเองอะทำออนไลน์ทำเป็นแนว non physical product non physical product ก็คือสินค้าที่แตะต้องไม่ได้เนาะเป็นพวกความรู้พวกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามาเป็นบริการเป็น service ทีเนี้ย แต่ e-commerce น่ะ e-commerce เนี่ยหรือสินค้าที่แตะต้องได้เนี่ยมันก็มี มีส่วนที่จะทำให้เราเติบโตได้ไวเหมือนกัน แต่เองก็จะเข้าไปลุยเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้แบบกำลังทำ research อยู่ว่าจะเข้าไปลุยในตลาดไหนเหมือนกัน วันนี้ก็เลยเอามามาเล่าให้ฟังมาบอกแล้วกันว่า เอ๊ถ้าเพื่อนๆพี่น้องๆเนี่ยอยากเข้าไปทำในตลาดออนไลน์ในปีหน้าปีนี้ปีหน้าเนี่ยเออมันจะมันจะโอเค มันจะดีไหมมันจะมี คนทำเยอะแล้วมันจะทำได้ไหม มันยังเรายังเรายังทำได้อยู่นะคะ แล้วก็กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ที่แต้มอยากจะแบบ โฟกัสที่ที่บ้านเราของของในช่วงวัย อืมห้าสิบ up อะนะคะ ของคนกลุ่มห้าสิบ up อะในบ้านเราไม่ค่อยมีขายเนาะ อ่ามีอาจจะไม่ไม่ค่อยเยอะอาจจะแบบ แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นพวกผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งคนวัยห้าสิบทุกวันนี้ห้าสิบ up ไม่ได้แบบว่าต้องเป็นผู้ป่วยนอนเตียงต้องใช้ผ้าอ้อมผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นเสื้อผ้าชุดออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ย คนคนวัยห้าสิบเขาก็เขาก็ใช้เงินเหมือนกันเนาะ แต่มันหาของไม่ค่อยได้ ถ้าใครสมมติว่าใครเนี่ยอยากหาของอยากเอ่อ เอ่อ หาสินค้าอะไรในอเมริกาเนี่ยนะคะ inbox ถามแต้มมาได้นะคะ แต้มสามารถแต้มจะ เอาลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็หรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ แต้มเองก็พยายามแต่เองแต่แต่อยู่อเมริกาแต่ไม่รู้เองนะว่าคนที่เมืองไทยเขาซื้อขายอะไรกันยังไงมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อยากจะเอามาแชร์เนาะ เผื่อที่จะจะเป็นการเพิ่มรายได้สร้างรายได้ให้คนบ้านเราได้ด้วย ขออนุญาตด้วยมันมีเสียงเก้งๆนิดนึง ก็วันนี้มาคุยกันแค่นี้แล้วก็เอาให้เป็นเป็นภาพที่ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไร voice over คือพูดผ่านภาพแต่ไม่ให้เห็นหน้าแต่วันนี้แต่ยังไงก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วไม่มาทักทายแค่นี้แล้วค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้หรือว่า เรียกว่าอะไร ไลน์แอดมาได้นะคะ แล้วเจอกัน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย